สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือคุยกันหลังเกมแล้วก็วิเคราะห์ก่อนเกมนะครับก็สำหรับวันนี้หลังจากเบรกทีมชาติมาก็มาเจอแบบช่วงเบรกยาวๆของไม่ใช่เบรกคนละเบรกเบรกกันแรกคือเบรกหยุดเบรก2คือช่วงที่เป็นอีเวนต์ยาวๆก็คือมีฟุตบอล4คู่เมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับเมื่อคืนวันเสาร์ที่3นะครับผมว่าสำหรับวันนี้ก็เป็นรายการวันที่4เมษายน2500เฮ้ยเดี๋ยวนะ4แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นวันจักรีอูนี่คือเดือนที่มีวันหยุดมากวันจักรีวันสงกรานต์อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเห็นเขาประกาศวันหยุดแล้วแต่ในงานข่าวเราไม่มีวันหยุดนะครับผม เมื่อคืนนี้สำหรับเกมคือวันเสาร์มีฟุตบอลอยู่ทั้งหมด4คู่นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกมันจะดูเป็นคู่ใหญ่ๆมาเตะกันในวันเสาร์เพราะเนื่องจากว่าในกลางสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ยจะเป็นเกมฟุตบอลยุโรปอ่ะจะกำลังจะกลับมาก็คือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับยูโรปาลีกนะครับผมรอบ 8 ทีมแล้วรอบ8ทีมใช่ป่าวะรอบ8ทีมแล้วล่ะแล้วก็ พอสเปอร์ตกรอบแล้วผมจำไม่ได้เลยว่าอันนี้มันรอบอะไรแล้วนะครับผมก็จะมีเกมสำคัญนั้นทีมใหญ่ๆทีมที่ยังอยู่ ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะก็จะต้องเตะวันเสาร์เพื่อให้เขาแบบว่ามีเวลาพักมากขึ้นนะครับก็อย่างเชลซีลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เตะในถ้วยใหญ่ ยังไงก็ต้องเตะวันเสาร์นะครับเพราะว่า ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เตะวันอังคารกับพุธนะครับผมก็คืนนี้ก็มีรายชื่อที่ผมพูดถึงเนี่ยก็มาเตะกันในคืนนี้แล้วคู่แรกของเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นเกมระหว่างเชลซีกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนซึ่ง ผมบอกเลยว่า ก่อนเกมผมบอกไว้แล้วว่าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยไม่มีทางสู้เชลซีได้เลยแล้วในความจริงก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เชลซีก็อุตส่าห์ออกนำไปก่อนเลยครับตั้งแต่ต้นเกมเลยคือ ที่ทางพูลิซิชซ้ำลูกยิงมันเป็นลูกยิงฟรีคิกอ่ะยิงข้ามไปแล้วชนเสา พอชนเสาแล้วเด้งกลับออกมาแล้วพูลิซิชซ้ำเข้าประตูไปแล้วจังหวะนั้นก็คือโอ้โหแบบเชลซีมาแล้วอะไรเงี้ยพอเชลซีสตาร์ทนับหนึ่งก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะสกอร์เริ่มไหลแต่จุดเปลี่ยนเนี่ยหลังจากนั้นแค่1นาทีนะครับพอเวสต์บรอมวิชบุกกลับบ้างจังหวะที่เตียโก้ซิลวาเนี่ยไป จริงๆไม่ได้สไลด์ด้วยนะเป็นจังหวะที่แบบเอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลังเงี้ยแล้วก็บล็อกอ่ะพยายามจะบล็อกอ่ะหันข้างให้แล้วก็บล็อกแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ทิ้งตัวเข้าหาคนที่ยิง ซึ่งในจังหวะยิงอ่ะมันติดบล็อกมันฉลับบล็อกแล้วก็ออกไปแต่ว่าตัวของเตียโก้ซิวาเนี่ยมันดันแบบมันเป็นแรงเฉื่อยที่ถลายมาแล้วก็โดนข้อเท้าจังหวะที่โดนมัน จะว่ารุนแรงไม่รุนแรงเหรอแต่ว่ามันเป็นแรงเฉื่อยแล้วก็ถามว่าเขาพุ่งล้มมันก็ไม่ใช่หรอกคือพอจังหวะแต่ว่าในจังหวะแบบนั้น ในสถานการณ์แบบนั้นพอเราโดนยังไงใครก็ต้องทิ้งตัวเพราะว่าการโดนข้อเท้าโดนเบาโดนแรงมันเจ็บหมดอยู่แล้วถ้าโดนแรงก็เสี่ยงพิการเอาจริงๆข้อเท้านะจริงๆก็จังหวะนั้นก็ทำให้เตียโก้ซิวามีความคือตอนนั้นผมไม่แน่ใจนะว่าผมไม่เห็นใบเหลืองก่อนหน้าแต่คนพากย์บอกว่าเตียโก้ซิวาโดนใบเหลืองมาก่อนหน้าแล้วแต่ว่าผมหันมาอีกทีก็คือว่า กรรมการชูใบแดงเลยผมไม่แน่ใจว่าใบนี้เป็นใบแดงโดยตรงหรือใบเหลืองที่2แต่ที่แน่คือเตียโก้ซิวาโดนไล่ออกแล้วก็เชลซีเหลือ10คนจริงๆการเหลือ10คนของทีมระดับแบบเชลซีนะครับผมก็จริงๆอาจจะยื้ออยู่หรือสกอร์ก็อาจจะแบบว่าไม่น่าจะเละเทะอย่างที่เรารู้กันว่าสกอร์มันจบเท่าไหร่อย่างเงี้ยคือด้วยตัวคุณภาพนักเตะอาจจะเหนื่อยมากหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะถึงขนาดนี้แต่ว่าจังหวะของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเหมือนใจมันมาอันนี้ต้องบอกงี้ว่าตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของใจและใจของทีมที่เป็นรองนะครับแล้วก็แต่ก็พยายามนะแต่ก็ยังไม่สามารถยิงได้นะครับผมจนกระทั่งท้ายเกมเลยก็คือช่วงท้ายเกมครึ่งแรกเลยจนทดเจ็บนาทีที่2แล้วของทาง เวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่เปเร่เนี่ยหลุดเข้าไปยิงนะครับแล้วก็หลังจากนั้น แทนที่จะจบด้วยสกอร์ครึ่งแรก1-1ทดรู้สึกมันจะทด5ทีเมื่อกี้ทดนาทีที่2ยิงไป 1-1 ทดนาทีที่4ยิงอีกลูกหนึ่งนะครับเป็น 2-1 แล้วแต่ลูกเมนดี้บอกตรงว่าไม่มีโอกาสรับเลยดีกว่าทั้ง2ลูกนะครับทำให้ จบครึ่งแรกเนี่ยเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยนำไปก่อน2-1พอเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยผมว่าตอนแรกก็อย่างที่บอกว่าผมทำนู่นทำนี่แล้วก็หันมาดูบ้างเรื่อยๆอย่างเงี้ยจังหวะสำคัญเงยหน้าขึ้นดูอะไรเงี้ยแต่ว่าครึ่งหลังผมมานั่งดูเต็มๆก็เห็นว่าครึ่งหลังเฮ้ยเวสต์บรอมวิชมันเล่นดีจังวะเลยความรู้สึกว่าไม่ใช่แค่สกอร์ที่นำแล้วคือฟอร์มทุกอย่างก็อย่างที่บอกว่าคือมันเล่นดีแน่นอนว่าตัวผู้เล่นมีเยอะกว่าด้วยแล้วก็ จังหวะที่บุกเน้นๆสวนมาเน้นๆหลายๆจังหวะคือเป็นการตั้งรับแล้วสวนแต่สวนเน้นๆมาก แล้วจังหวะสกอร์ 3-1 ก็มาในนาทีที่ 63 ก็เป็นคารัมโรบินสันเนี่ยที่ ทะลุขึ้นมาแปตรงประมาณหัวกะโหลกอ่ะแปเข้าไปแสกหน้าเมนดี้แล้วก็กลางประตูมันหมดสิทธิ์รับอีกแล้วคือเมนดี้โดนแต่ลูกบอกว่าหมดสิทธิ์รับจริงๆแล้วก็ ถัดนั้นมาอีกแค่5ทีประมาณนาทีที่68ก็เป็นเอ็มบายเดียงครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าเดียงหรือเดียนอะไรเงี้ยประมาณนั้นนำไป4-1โดยเดียงแล้วก็นาทีที่71เมสันเมาส์ก็มายิงประตูไล่ขึ้นมาเป็น2-4 ซึ่งไอ้ประตู 2-4 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นประตูของติโมแวร์เนอร์ถ้าติโมแวร์เนอร์คือคนเดิมนะที่เคยเล่นก่อนที่จะมาอยู่กับเชลซีติโมแวร์เนอร์คนเดิมอ่ะลูกนี้จะต้องเฉียบคมคือมันเหมือนเป็นคนที่เสียความมั่นใจไปแล้วอ่ะจังหวะนี้คือแบบว่าได้บอลกลางประตูหน้าประตูแต่ว่าจริงๆ คือจะบอกว่าบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยก็มันจับก่อนแล้วก็จ่ายให้ไม่ใช่คือจริงๆจังหวะจับมันก็ดูจับลั่นๆอ่ะแล้วมันจับแล้วไม่สามารถยิงได้เอางี้ว่า ถ้ามันจับดีจริงมันต้องล็อกแล้วยิงมันต้องจับแล้วยิงได้เลยแต่มันจับแล้วมันลั่นแล้วมันเสียความมั่นใจอ่ะมันก็เลือกที่จะจ่ายแล้วจ่ายให้เมสันเมาส์แบบว่า สุดปลายอ่ะคือเมสันเมาส์ก็แบบว่ายิงด้วยปฏิกิริยาเหยียดขาไปสุดปลายขาเลยแต่ก็ทำให้เข้าประตูไปไล่มา2-4แต่ว่าสกอร์ยังห่างอยู่2สกอร์แต่ว่า จนท้ายเกมจน90นาทีแล้วก็ยังไม่สามารถยิงประตูเพิ่มได้แต่กลับกลายเป็นคาร์ลัมโรบินสันเนี่ยที่มายิงในนาทีที่91ปิดฉากแล้วก็ไปจบสกอร์ที่สวยงามของ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับผม5-2ที่สามารถชนะ เชลซีไปได้ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่า ทางเชลซีก็ถือว่าเป็นการแพ้นัดแรกของโทมัสคูเคิลนะตั้งแต่มาคุมทีมในกลางฤดูกาลของเชลซีก็สามารถที่จะยัดเยียดความปราชัยกลายเป็นทีมแรกที่สามารถชนะทูเคิลได้กลายเป็นทีมรองบ๊วยอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนซะงั้นนะครับผมส่วนคู่ที่2เอาไปคู่แรกเราอยู่คู่แรกนานหน่อยคู่ที่2ลีดยูไนเต็ดเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมก็อย่างที่บอกไปลีดยูไนเต็ดเล่นแต่เกมนี้บอกเลยว่าลีดเล่นไม่เหมือนเดิมคือพอ นำ 1-0 โดยแจ็คแฮริสันในนาทีที่ 12โดยที่ราฟินญาเนี่ยเลื้อยไปจนสุดแล้วก็ตบเข้ามายิงง่ายๆมากเลยแต่ว่า มาเสียประตูตอนทดเวลาเจ็บของครึ่งแรกเนี่ยก็เบนออสบอร์นนะครับยิงเข้าไปแล้วยิงเข้าไปตอนแรกอ่ะก็ไม่ได้เฮนะเพราะว่า มันถูกสกัดออกมาจากเส้นแต่ว่าทาง goal line technology เนี่ยเตือนไปที่ผู้ตัดสินก็ให้ว่าประตูเข้าประตูแล้วมันก็เข้าจริงๆเพราะกองหลังเข้าไปแบบไปบล็อกในเส้นนะครับก็เข้าประตูจริงๆแต่ว่าพอครึ่งหลังพอฟิลจากิวก้าเนี่ย สกัดเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ 49 คือต้นครึ่งหลังมาหลังจากนั้นคือกลายเป็นลีดยูไนเต็ดเล่นเน้นผลไปซะงั้นก็สามารถที่จะรักษาสกอร์ไว้ได้จริงๆแต่ว่าก็คือเป็นจังหวะที่คือจริงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสู้ไม่ได้จริงๆแต่ว่า ลีดยูไนเต็ดก็เริ่มเหมือนเริ่มอยากได้3แต้มจริงๆแล้วตอนนี้ก็ได้3แต้มที่ต้องการก็คือเกิน40เกินเกณฑ์ที่จะตกชั้นตอนนี้หลังจากนี้ลีดก็จะเล่นสบายขึ้นอาจจะกลับไปเล่นอย่างเดิมก็ได้แล้วว่าตอนนี้คือยังไงก็ รอดตกชั้นในทางทฤษฎีแน่นอนอยู่แล้วสำหรับลีดยูไนเต็ดนะครับก็แสดงความยินดีกับแฟนทีมลีดที่กลับขึ้นมาแล้วเริ่มคือมันจะต้องอยู่ให้มันแบบว่าอย่างน้อย 3-4 ฤดูแล้วมันจะมั่นคงแต่ตอนนี้มันยังเสี่ยงอยู่นะครับสำหรับลีดยูไนเต็ด มากันที่คู่ที่3เลยทีเดียวนะครับผมเลยทีเดียวจะพูดตัวว่าเลยทีเดียว มากันคู่ที่3เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มันสะดุดไปนิดนึงตอนจบคู่ลีดยูไนเต็ดแล้วก็สัญญาณมันสะดุดไปนิดนึงก็มาก็แต่จริงๆก็พูดไปจบแล้วก็มากันที่คู่ที่3แล้วครับซึ่งเป็นคู่เอกของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็คือเกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ3เจอกับจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่ง หลายคนมองว่ามันสูสีอะสูสีเพราะว่าผมเห็นสกอร์ที่แบบผู้สันทัดกรณีเขาชูกันเนี่ยจะซิตี้ชนะ 2-1 2-1 1-0 อะไรเงี้ยแล้วก็มีบางคนก็บอกเสมอบ้าง แต่ก็โอเคไม่มีใครมองว่าเลสเตอร์จะชนะได้เหมือนเกมแรกที่บุกไปชนะ 5-2 เพราะว่าด้วยสภาพทีมมันต่างกันเยอะในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าจะได้เจมส์แมดิสันกลับมานะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันด้วยคุณภาพทีมแล้วก็ตัวแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนติดเครื่องแล้วมันหยุดยากทีนี้เหมือนที่บอกรอจุดพลุอย่างเดียวแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะได้แชมป์วันไหนนะครับตอนนี้ก็แต่ว่ารูปเกมเอาจริงก็คือเลสเตอร์ซิตี้ของแบรนดอน โรเจอร์เนี่ยคือจัดทีมมาเพื่อสู้กับแมนซิตี้ได้แบบว่าอย่างสูสีเลยทีเดียว แล้วก็ เปิดเกมแรกกันนะเอาจริงแล้วไม่ได้ตั้งรับไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นรองอย่างที่คิด แต่บอกปกติทีมที่มาแลกกับซิตี้ส่วนใหญ่มักจะพังนะแต่ว่า เลสเตอร์ก็ไม่ถึงกับพัง เพราะว่า ในครึ่งแรกก็สู้ได้ดีจริงแต่ว่านาทีที่ 5 เนี่ยมีจังหวะเสียวก็คือฟาบินโญ่เนี่ยยิงเข้าไปยิงอย่างยิงไกลเลย แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ในวิถีทางของฟุตบอลเนี่ยมันมีวิถีของลูกฟุตบอลเนี่ยมันมีอาเกโรกุลเนี่ยกระโดดข้ามบอลอยู่ ถึงแม้จะไม่ได้ข้ามตรงๆแต่มันเป็นการที่รบกวนผู้รักษาประตูก็เลยไม่ได้ประตูไปโดนเป็นล้ำหน้าไป แล้วก็ในก็ถือว่าหายกันเพราะว่าตอนท้ายครึ่งแรกตอนทดเจ็บเนี่ยก็เป็นเจมี่วาร์ดี้ก็ยิงเข้าไปแต่ว่าก็เป็นลูกล้ำหน้าเหมือนกันก็เป็นจังหวะหลุดเข้าไปล้ำหน้านะครับ แต่ว่า พอครึ่งหลังการพยายามของความพยายามของแมนซิตี้ก็มาสำเร็จผลนะครับในตั้งแต่นาทีที่ 59 คือจังหวะที่แบ็กซ้ายนะครับบองชาแมงเมนดี้ผมไม่รู้มันออกเสียงแบบนี้ได้ไง เพราะว่าถ้าจะออกเสียงว่าบองชาแมงเมนดี้มันต้องออกเสียงว่ามองดี้นะอันนี้แต่ไม่เป็นไรช่างมันชื่อมันแต่คนภาคเขาอ่านแบบนี้กันแต่ผมไม่รู้ว่าจริงๆมันเรียกว่าอะไร เพราะว่าถ้าเป็นบอง BEN BEN มันออกเสียงบอง MEN มันออกเสียงมอง อันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆคือ EN ออกเสียงอองนะมันต้องถ้าบองชแมงถ้าจะออกเสียงแบบฝรั่งเศสบองชแมงมันต้องออกเมงดี้ไม่มองดี้แต่ว่าเขาอ่านเมนดี้อ่ะเมนดี้ก็เมนดี้นะเมนดี้ยิงเข้าไปก็จังหวะสวยเลยเป็นแบ็กซ้ายที่ควรจะเขาถนัดซ้ายแหละ แต่กลับล็อกด้วยซ้ายแล้วยิงที่ขวาสวยงาม แล้วก็มาปิดท้ายด้วยเฮซุสนะครับผมที่ยิงเข้าไปโดยที่จริงๆลูกนี้ควรจะเป็นลูกของ ราฮิมเซอร์ลิงนะครับคือจังหวะนี้เดอบรอยเนี่ยจ่าย killer pass ทะลุมาให้กับเฮซุสเนี่ยแล้วก็เฮซุสก็จ่ายอย่างสวยจริงเฮซุสใส่พานให้กับทางราฮิมแล้วทางเซอร์ลิงเนี่ย จริงๆอ่ะจับบอลแบบว่าลักลั่นไปนิดนึงอ่ะลั่นไปลั่นมาแล้วบอกว่าเหมือนจะยิงไม่ได้ ก็เลยจ่ายกลับไปให้เฮซุสเฮซุสก็สไลด์เข้าไปทำให้สกอร์จบลงด้วย2-0นะแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ถึงถิ่นนะครับ2-0นะครับผม ส่วนจบไป 3 คู่นะเจ้าบ้านแพ้เจ้าบ้านชนะคู่เดียวคือลีดคู่สุดท้ายเมื่อคืนนี้ก็เป็นเกมใหญ่อีกคู่หนึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีคู่เลสเตอร์กับแมนซิตี้จริงๆแล้วคือไม่ใช่ถ้าไม่มีถ้าเป็นเมื่อก่อนเราคงมองว่าคู่นี้เป็นคู่ใหญ่กว่านะสำหรับอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลแต่บังเอิญเป็น2ทีมที่ขาลงทั้งคู่แต่ว่าลิเวอร์พูลกำลังกลับขึ้นมาแต่อาร์เซนอลเนี่ยยังตีลังกาอยู่ตั้งแต่อันดับ 9 อันดับ 10 อยู่ประมาณเนี้ยมาตั้งแต่ช่วงกลางๆฤดูกาลคือหลังจากเปิดนัดแรกมาสวยๆแล้วหลังจากนั้นก็อาร์เซนอลก็เริ่มมีปัญหากับทีมทันทีกับเรื่องการจัดระบบเขาเรียกหาจุดลงตัวของทีมยังไม่ลงตัวแต่ว่าผมก็ยังมองว่าอาร์เตต้าเก่งนะแต่ว่ามีไอเดียมีอะไรหลายอย่างแต่ว่าไม่สามารถที่จะหาแบบว่าแผนการเล่นที่ซึ่งอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าผู้บริหารอาร์เซนอลเนี่ยจะรอไหวไหมแต่ถ้าอาร์เตต้านี่ ที่คุมอยู่เนี่ยถ้าเป็นเชลซีนะผมว่าอาร์เตต้าไปนานแล้วอาจจะไปก่อนแลมพาร์ดด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะมาพูดถึงเกมดีกว่า เกมเนี้ย ทางอาร์เซนอลเล่นเหมือนจะรับแหละเหมือนจะรับจริงๆก็คือแบบเอาตัวรุกทั้งหมดมาไล่บอลกันหมดเลยไม่ว่าเป็นลากาเซตคือส่งลากาเซตลงส่ง ใครนะ ไอ มันชื่ออะไรวะลืมละผมเปลี่ยนทรงผมใหม่ผมลืมชื่อมันเฉยเลยโอบามายองผมเปลี่ยนทรงผมใหม่ดูเป็นแรปเปอร์กว่าเดิมอีกคือมันเปลี่ยนทรงผมใหม่แต่ว่าฟอร์มการเล่นไม่ได้ใหม่เลย คือตลอดเกมเนี่ยโดยเฉพาะครึ่งแรกอย่างที่ผมเห็นหน้าบ่อยๆเนี่ยคือเป็นศูนย์หน้าที่เห็นหน้าบ่อยแต่มันไม่ได้เรื่องดีเลยเพราะว่ามันกลายไปเล่นเหมือนไปเล่นแบ็กซ้ายอ่ะมันอยู่แถวหน้ากรอบเขตโทษมาช่วยสกัดบอลแต่การช่วยลงมาช่วยไล่บอลมันเป็นเรื่องดีแต่มันไม่มีตัวขึ้นไปรุกเลยคือทั้งตัวรุกทั้งหมดอ่ะมาช่วยไล่บอลแล้วก็ไม่สามารถพาบอลขึ้นมาเองได้แล้วก็ไอ้ตัวที่โอเดกาดเนี่ยตัวที่ห้อยเอาไว้ก็ไม่สามารถพาบอลไปเองได้หรือว่าจะจ่ายให้เพื่อนขึ้นมาทั้งแผงได้อะไรแบบนี้มันก็เลยกลายรูปเกมเลยกลายเป็นอย่างนั้นคือเหมือนวางแผนมารับกับลิเวอร์พูลได้ดีคือสามารถเอาเกมรุกของลิเวอร์พูลอยู่แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะรุกกลับมาได้นั่นคือในครึ่งแรกที่จบลงไป 0-0 แต่พอครึ่งหลังเนี่ยพอ ลิเวอร์พูลปลดล็อกโดยดิโอโก้โจต้าเนี่ยโขกเข้าไปอย่างสวยงามเลยนาทีที่64จริงๆลูกที่โขกเนี่ยจริงต้องให้เครดิตกับเทรนต์ที่โยนได้สวยมากโยนเข้าหัวต้องบอกงั้นเลยดีกว่าเพราะว่าลูกนี้เทรนต์แบบโยนโค้งข้ามแบบว่าไปตกลงระหว่างคู่เซนเตอร์แล้วโจต้าเนี่ยโถมเข้าโหม่งซึ่ง คือหลายคนอาจจะชื่นชมกับลูกโหม่งของโจต้าเพราะว่าโจต้าเนี่ยปกติไม่เคยตอนอยู่กับวูฟไม่เคยโหม่งได้มาก่อนแต่มาเพิ่งมาเนี่ยช่วง 3-4 ลูกหลังเนี่ยที่ยิงได้เนี่ยมายิงได้ด้วยลูกโหม่งสัก 2-3 ลูกแล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ3ลูกแล้วมั้งไม่แน่ใจในแง่ข้อมูลนะแต่เพิ่งโหม่งกับทีมชาติมาแล้วก็มาโหม่งเกมนี้อีกเนี่ยที่จำได้ติดตามเป็นแบบนี้ก็เลยว่าคนเลยมองว่าลูกนี้โหม่งสวยแต่จริงๆก็คือว่าถ้าเป็นศูนย์หน้าในระดับที่โหม่งดีๆก็ลูกนี้ก็คือจริงๆลูกโหม่งอ่ะมันต้องอาศัยคนโยนที่แม่นเหมือนทำไมที่สมัยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะที่รุ่งเรืองอ่ะตอนสมัยที่เดวิดเบคแฮมอ่ะมันคือมีตัวเปิดบอลแม่นแบบนั้นอ่ะเพราะฉะนั้น มีคำพูดคำหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆถ้ามีตัวเปิดบอลดีๆหาคนที่โหม่งบอลเป็นไปอยู่หน้าประตูคุณได้ประตูแน่นอนเขาว่ากันอย่างนั้นงั้นคือไม่ใช่โยนส่งเดชแล้วจะโหม่งได้มันโหม่งยากมากนะถ้าโยนไม่เข้าหัวแต่ถ้าคุณโยนแม่นเนี่ยโอกาสที่ได้ประตูนั่นคือประตูของดิโก้โจต้าในนาทีที่ 64 แล้วพอนาทีที่ 68 ก็ซาร่าได้ประตูสักทีหลังจากที่ สกอร์ของซาร่าเนี่ยหยุดมาหลายหลายเกมไม่มีประตูเพิ่มมาหลายเกมก็มาสามารถยิงได้ก็เป็นจังหวะผิดพลาดของกองหลังที่สไลด์ไม่ขาดแล้วก็ซาร่าโฉบบอลไปยิง หลอดดาร์กหรือลอดดาร์กนะครับกับ แบรนด์เรโน่เข้าไปนะและนาทีที่ 82 ก็ยังมีความผิดพลาดของกองหลังอีกนะครับ ก็คือลูกเนี้ยเรโน่จับบอลได้แล้วล่ะแล้วก็ส่งบอลให้กองหลังผมจำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรลา มากันเยสหรืออะไรสักอย่างเนี่ย มันยกบอลข้ามเพื่อนอ่ะแล้วไปหากองหลังไอทางแบ็กซ้ายแต่คราวนี้ส่งแบบขาดเยอะมากอ่ะ คือส่งกักไปแบบแล้วก็โดนฉกเข้ามาแล้วก็สุดท้ายก็ลิเวอร์พูลก็สามารถที่จะ ยิงประตูปิดท้ายได้โดยดิโก้โจต้าซึ่งจริงลูกเนี้ยควรจะเป็นมาเน่ที่ยิงได้แต่ว่ามาเน่จับแล้วมันไหลออกไปหากับโจต้าที่วิ่งทะลุเข้ามาแล้วก็ยิงอัดเข้าไปเลยทำให้ลิเวอร์พูลชนะไป 3-0 ซึ่งเป็นสกอร์ที่ดูขาดแต่จริงๆรูปเกมถามว่า คือจริงๆรูปเกมมันก็ข้างเดียวเหมือนสกอร์แหละแต่ว่ารูปเกมจริงๆอ่ะอาร์เซนอลเนี่ยจริงอย่างที่บอกครึ่งแรกเล่นต่อกรกับลิเวอร์พูลได้สามารถเอาเหมือนตัวรับเอาตัวรุกอยู่แต่เมื่อเหมือนพอเขื่อนแตกทำนบแตกมันก็คือจบทุกอย่างก็จบพังเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าครึ่งแรกเนี่ย สกัดได้บล็อกอยู่แบบเกมรับเอาอยู่แล้ว สามารถสวนได้เนี่ย ก็มันจะสู้ได้ดีกว่านี้แต่มันไม่ได้มันรับได้อย่างเดียวมันลุกไม่ได้มันก็เหมือนรอด้วยแล้วจริงๆครึ่งแรกก็มีจังหวะผิดพลาดแบบคล้ายๆครึ่งหลังเนี่ยมีอยู่บ้างแล้วแต่ว่าก็ ไม่โดนลงโทษแต่ครึ่งหลังเนี่ยคือโดนลงโทษทั้ง2ดอกเลยก็ต้องถือว่าเป็นการพ่ายแพ้อีกนัดหนึ่งของอาร์เซนอลแล้วก็เป็น3แต้มของลิเวอร์พูลครับ นั่นก็คือ3คู่ของ4คู่ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็คืนนี้ก็มาต่อกันอีก4คู่เลยสำหรับคืนวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็มีเตะกัน4ช่วงเวลาเหมือนเดิมคือเราสามารถนั่งได้ดูครบทั้ง4คู่ถ้าไหวนะครับเหมือนที่ผมดูเมื่อคืนนี้ที่เมื่อคืนที่ผ่านมาดูจบ4คู่แล้วก็มานั่งกินกาแฟอัดวิดีโอไปเพราะว่า คือจริงๆก็คิดว่ากินกาแฟตอนนี้จะนอนไหมแต่นึกอีกทีนี่มันเช้าแล้วนู่นก็กินได้นะครับกาแฟสำหรับวันนี้ก็คืนนี้4คู่เริ่มกันที่18 นาฬิกาจะบอก8โมง18 นาฬิกาคือ6โมงเย็นนะครับผมแล้วก็2ทุ่ม4ทุ่มครึ่งแล้วก็ตี 1 ครึ่งก็คือมันจะเร็วกว่าเมื่อคืนครึ่งชั่วโมงแหละเพราะว่าเมื่อคืนมันเริ่มที่6โมงครึ่งคืนนี้เริ่มที่6โมงมันก็จะจบเร็วกว่าเดิมนิดนึงครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะครับผมดูที่คู่แรกตอน6โมงนะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเบิร์นลีย์ก็ทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็สามารถชนะบอร์นมัธ 3-0 ในเกม FA Cup ล่าสุดนะครับผมก็ เป็นการชนะนัดแรกในรอบ 3 เกมนะที่ชนะดูจะสวยงามแต่เบิร์นลี่เนี่ยชนะเอเวอร์ตันมา 2-1 ในเกมล่าสุดก็แต่ก็เป็นเกมใจชนะนัดแรกในรอบ 6 เกมนะครับฉะนั้นต่างทีมที่แบบว่าเล่นแบบเล่นไม่ดีมาฟอร์มไม่ดีมาแล้วก็มาพลิก ดีขึ้นก่อนจะเบรกทีมชาติฉะนั้นเกมนี้กลับมาก็ต้องดูว่าจริงๆก็ไม่อยากแพ้อีกไม่อยากกลับไปอยู่ในวังวนเดิมนั้นเกมนี้น่าจะเล่นกันแบบระมัดระวังตัวดูแล้วน่าจะเสมอกันนะสำหรับ เซาท์แฮมป์ตันกับเบิร์นลีย์ส่วนคู่ที่ 2 ตอน 2 ทุ่มก็จะเป็นนิวคาสเซิลเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมก็นี่เป็นโอกาสที่สเปอร์จะขึ้นไปทาบอันดับ 4 แล้วเพราะการแพ้ของเชลซีเมื่อคืนทำให้สเปอร์จะถ้าชนะถ้าผมจำแต้มไม่ผิดนะอันนี้เดี๋ยวดูตารางอีกทีเดี๋ยวผมขึ้นตารางไปด้วยเลยดีกว่าว่า สุดท้ายแล้วถ้าสเปอร์ชนะจะขึ้นมา4จะขึ้นมาแต้มเท่าประตูได้เสียดีกว่าด้วยงั้นถ้าสเปอร์ชนะนิวคาสเซิลได้จะขึ้นมาอันดับ 4 เลยทีเดียวนะครับ4ถาวรหรือเปล่าไม่รู้น่าจะ 4 เลยแหละเพราะว่าทีมใหญ่มันเตะไปหมดแล้วอ๋อมีเอเวอร์ตันอีกทีมที่แต้มใกล้อ๋อเพราะว่าคืนมีแค่ลิเวอร์พูลแซงไปแต่ว่าถ้าสเปอร์ชนะยังไงก็แซงกลับแล้วก็จะแซงไปถึงเชลซีเลยนั่นคือต้องเน้นกว่าเดิมต้องถามว่าหลังจากที่เล่นไม่ดีในยูโรปาลีกแล้วกลับมาเล่นดีก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยต้องถามว่าจะกลับมาดีไหมนะเพราะว่านี่คือการลุ้น top four อีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยบุกไปชนะแอสตันวิลล่ามาได้ 2-0 ส่วนเจ้าบ้านเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยอยู่อันดับ 17 ติดโซนตกชั้นเลยนะครับก็ การเล่นเกมนี้ก็ถือว่ามันไม่ง่ายของสเปอร์เพราะว่านี่คือการเจอทีมที่เรียกว่า dogfight อีกทีมหนึ่งคือนิวคาสเซิลเนี่ยจริงๆเป็นทีมที่ใหญ่เกินกว่าที่จะเป็นทีม dogfight นะจริงๆแล้วแต่ว่าด้วยฟอร์มในปีนี้ก็ทำให้ตัวเองพาตัวเองลงมาอยู่ที่อันดับ 17 ซึ่งอยู่ติดถ้าผมจำไม่ผิดในตารางจะอยู่ติดกับฟูลแลมเดี๋ยวนะขอดูตารางอีกทีนึงใช่อยู่ติดกับฟูลแลม มี 28 แต้มโดยฟูลแลมมี 26 แต้มก็คือห่างแค่ 2 แต้มเพียงแต่ว่า นิวคาสเซิลเนี่ยเตะน้อยกว่า 1 นัดนั่นหมายถึงว่าถ้าหลังเกมนี้สมมุติถ้านิวคาสเซิลแพ้เนี่ยมันจะเป็น 2 แต้มที่ 30 นัดเท่ากันอันนี้โอกาสของฟูลแลมจะกลับมาแบบว่า เต็มตัวเลยทีเดียวถ้ามี 2 ตอนนี้มันเหมือนแบบว่าตามอยู่ 1 ช่วงตัวเกือบเกือบ 1 ช่วงตัวแล้วก็ แข่งมากกว่า1นัดสำหรับฟูลแลมสำหรับกองเชียร์ฟูลแลมนะครับสำหรับกองเชียร์นิวคาสเซิลต้องชนะในเกมนี้อย่างที่บอกว่ามันก็ถึงบอกว่าไม่ง่ายสำหรับสเปอร์กับการเจอนิวคาสเซิลในสถานการณ์นี้แต่ว่าฟอร์มเนี่ยมันย่ำแย่ต่อเนื่องเกมนี้ที่สำคัญคือขาดกองหน้าอย่างคาลัมวิลสันซึ่งมันจะต้องส่งผลกับเกมรุกแน่นอนนะครับสเปอร์จะไว้ใจได้มากกว่าในแง่ของตัวผู้เล่นอย่างแฮร์รี่เคนโซนฮึงมินซึ่งโซนฮึงมินเนี่ยหายเจ็บมาแล้วนะครับน่าจะกลับมาช่วยงานได้เพราะว่าช่วง ทีมชาติก็ไม่ได้ไปเตะคือหายแล้ว แล้วเกมที่แล้วไม่ลงแต่ว่าเกมนี้น่าจะกลับมาเล่นคืออาจจะแบบว่าบางคนเห็นไม่ได้ไปทีมชาติแต่ทีมชาติมันเดินทางไกลก็เลยไม่ได้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเคนกับซนน่าจะช่วยกันยิงแต่ว่าตามข่าวเท่าที่เห็นน่ะซนน่าจะพร้อมแต่ว่ากลายเป็นว่าแกเรตเบลที่ไปเตะทีมชาติอ่ะกลับมาเหมือนจะไม่พร้อมเกมนี้จะไม่ได้เห็นแกเรตเบลแต่จะได้เห็นซนฮึงมินนะครับเกมนี้ก็สเปอร์น่าจะบุกไปเฉือนได้อะผมว่าน่าจะเฉือนได้สำหรับเกมนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่า นิวคาสเซิลเน้นสเปอร์ก็ต้องเน้นเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรเดิมพันต่างกันอันนี้เดิมพันเพื่อนอันดับ4กับอีกทีมเดิมพันเพื่อนหนีตกชั้นนะครับแน่นอนว่าก็มี passion ทั้งคู่นะครับส่วนคู่ที่3ตอน 4 ทุ่มครึ่งนั้นจะเป็นเกมระหว่างแอสตันวิลล่ากับฟูลแลมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับฟูลแลมเนี่ยถ้าดูเกมคู่แรกแล้วถ้าเกิดเป็นสกอร์เป็นใจอย่างที่ว่าถ้านิวคาสเซิลแต้มหยุดอยู่ตรงนั้นเนี่ยฟูลแลมอาจจะถือว่าเตะเยอะกว่าก็จริงแต่ว่าถ้าชนะได้ถ้าบุกชนะวิลล่าได้นั่นถือว่า จะแซง ลอดหนีโซนตกชั้นได้เลยนะครับแต่ต้องดูที่ว่าวิลล่าที่ฟอร์มแผ่วมาต่อเนื่องเนี่ย จะได้แจ็คกิลลิตกลับมาไหมซึ่งมีโอกาสว่าแล้วเท่าที่รู้นะตามข่าวเนี่ยคือกิลลิตจะกลับมาฉะนั้นการได้เล่นในรังเนี่ยยังไงตามฟอร์มหลายคนก็มองว่าวิลล่าน่าจะสามารถจะเก็บชัยชนะได้เหนือฟูลแลมนะแต่ผมมองว่าเกมนี้ฟูลแลมน่าจะสู้ได้ดีอย่างน้อยน่าจะมีแต้มกลับไปนะแต่ว่าจะพลิกชนะหรือเปล่าขึ้นอยู่กับผลคู่แรกอันนี้ต้องพูดถึงเรื่องใจล้วนๆส่วนคู่สุดท้ายนะครับเตะกันตอน 1:30 ก็เป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับไบรตันอันนี้ก็อย่างที่บอกว่า นางนวลเนี่ยชนะ2เกมติดนะชนะเซาแธมป์ตันชนะนิวคาสเซิลแล้วก็ทำให้ ถ้าจำไม่ผิดเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยมีลุ้นถึงกุนซือ ของเดือนที่แล้วเลยแต่ว่าไม่ง่ายกับการมาเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาง่ายๆดีกว่าผมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะพลาดในเมื่อเห็นทีมใหญ่หลายทีมพลาดกันแล้วงั้นผมมองว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเก็บ3แต้มได้จากการเจอกับไบรตันในคืนนี้นี่คือ4คู่ของเกมวันอาทิตย์ครับ